เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวณัฐริดา สิงห์ลอ นักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย เป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ประเทศไทยของเรามีประวัติความเป็นมาที่ช้านาน มีวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี การแต่งกาย วรรณคดีวรรณกรรม ศิลปะแขนงต่างๆ และยังมีภาษาไทย ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติไทย สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดล้วนถูกขนานนามว่า ศิลปะวัฒนธรรม เป็นสิ่งที่มนุษย์ได้สร้างสรรค์ขึ้นมาสำหรับศิลปะวัฒนธรรมไทย ชาวโลกล้วนชื่นชมในความประณีตงดงาม ต่างเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ เพื่อมาเยี่ยมชมความตระการตาของศิลปะวัฒนธรรมไทย ในปัจจุบัน ศิลปะวัฒนธรรมไทย ได้ค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา เนื่องจากไม่ได้รับการทำนุบำรุงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และที่สำคัญ คนในชาติยังไม่ตระหนักถึงความสำคัญ การมีคุณค่า ตลอดจนเยาวชนกลับมองว่ามีแต่ความล้าสมัย ในฐานะที่ดิฉันเป็นนักศึกษาครู จากการที่ได้สังเกตพฤติกรรมของนักเรียน ในการสังเกตการสอน พฤติกรรมของครู ผู้ปกครอง มีการรับฟังข่าวสาร พบปะผู้คนทำให้เห็นได้ว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้ให้ความสำคัญ และตระหนักถึงการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมเท่าที่ควร การที่ดิฉันกำลังจะก้าวขึ้นเป็นครูภาษาไทยในอนาคต จึงมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแรงกล้า ที่จะช่วยในการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมไทย พร้อมถ่ายทอดความรู้ ความสามารถ การทำนุบำรุง ส่งต่อไปยังนักเรียน โดยเริ่มทำนุบำรุงจากสิ่งที่ใกล้ตัวมากที่สุดนั่นก็คือ ภาษาไทย ดิฉันจะใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน จะสร้างเสริมทัศนคติ ความรู้ความเข้าใจ เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมไทย จะส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรม ที่นักเรียนจะได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมไทย เพื่อซึมซับความเป็นรากฐานของชีวิต เห็นถึงคุณค่า การนำไปใช้ประโยชน์ เป็นการช่วยทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมอีกทางหนึ่ง และสามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคต ศิลปวัฒนธรรมไทย ไม่ใช่เพียงแค่แสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติไทย แต่แสดงให้เห็นถึงความรักใคร่กลมเกลียว ตลอดจนความสามัคคีของคนในชาติ ในฐานะที่ดิฉันกำลังจะก้าวขึ้นเป็นครูภาษาไทยในอนาคต จึงพร้อมที่จะพัฒนาทั้งตนเองและนักเรียน ให้ช่วยกันทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมไทย ให้มีความเจริญรุ่งเรือง คงความสง่างาม และสืบทอดต่อไปยังบุคคลรุ่นหลัง ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ในฐานะที่เราทุกคนเป็นคนไทย ต้องช่วยกันทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมไทย เพื่อให้เจริญงอกงาม และคงอยู่คู่ชาติไทยไปตราบนานเท่านาน สวัสดีค่ะ